นี่คือแสงไฟฮาโลเจนจากหลอดเดิมๆ นี่คือแสงไฟ แอล อี ดี ทั่วไป และนี่คือแสงไฟ Initial D เชื่อว่าทุกท่านต้องเจอกับการขับรถบนเส้นทางที่มืดมิด ซึ่งมีเพียงแสงเดียวที่ส่องผ่านความมืดได้ เราขอนำเสนอหลอดไฟระดับตำนาน ที่ส่องสว่างในทุกเส้นทาง ไม่ว่าเส้นทางจะท้าทายขนาดไหน หลอดไฟ Initial D จะช่วยให้คุณทะยานไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย และความทนทานเหนือระดับ พร้อมให้แสงสว่างที่ชัดเจน มาลองเลือกใช้หลอดไฟ Initial D สิครับ เพื่อให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่าง Initial D ที่สุดของความสว่าง